Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. โอ้ย ตามคุณดามาแล้ว ได้แล้ว ได้อัน FC แล้ว ตามคุณดามาแล้ว ตามคนสวยมาแล้ว ตามคนสวยมาแล้ว ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจ 8 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เฮ็ดไฮไลท์จักหน่อยก่อน <laughs> คุณดาวหัวเราะอากๆ <laughs> โอ้ คันป้าเดือน หวัดดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ คันป้าเดือนได้แสนซับ <laughs> โอ้ บ่แม่นแสนนั่น <laughs> แสน อันแสนไลค์ที่เขาเอิ้นแสนอิหยังวะ แสนวิว โอ้ แสนวิว <laughs> เว้าผิด คนคือสิงึดเบิดโซเชียลเนาะ <laughs> คุณดาวมา คนมาให้ป้าเดือนจั่งซี้ โอ้ย คือสิดังปัง <laughs> ปานพลุแตกเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ 12 ล้านดวงใจ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <laughs> คือสิดังคักดังแน่แท้เนาะ <laughs> มาให้ป้าเดือนหลายปานนี้ คือสิมีตั้งแต่คนสิอยากให้ไปช่องนั้นช่องนี้นะ นำโชคมาให้หลายปานนี้ นำโชคนำชัยมาให้ นี่ล่ะเขาบอกว่าผู้หญิงมีทรัพย์นับว่าโชค เขาว่าผู้หญิงมีร่างกายงามนับว่าโชค บ่หาตั้งแต่มีทรัพย์สมบัติมาแต่ทางใดดอก นี่ล่ะ มาจากนี่ล่ะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ Hello my friend, thank you you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Happy to see you here. Thank you. ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มาแล้ว my friend ข่อย ผู้ใดบ่ทันได้รู้จักเพิ่นก็ไปจับมือเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง เพิ่นมาจากประเทศอินเดีย สวัสดีค่ะ คุณพรพิมล ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพรพิมล ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ รีดผ้าบ่หยังดอก รีดผ้า บ่ายมาบ่เฮ็ดหยัง รีดแต่ผ้า รีดผ้า รีดผ้า ทางบ้านน้ำท่วมบ่น้อเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดน้ำท่วมก็ได้ อีกจักหน่อยก็เข้าฤดูแล้งแล้วล่ะ ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาว ฝนกำลังมาแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อ อิหยังอะ ป้าเดือนพูดภาษาอังกฤษเก่งจัง <laughs> โอ้ย บ่เก่งดอก งูๆ ปลาๆ ป้าเดือนนั่น ขนาดป้าเดือนไปเรียนแท้ๆ ยังเว้าบ่นั่นได้เบิดซุคำอยู่ดอก ป้าเดือนไปจ้างครู <laughs> สอนภาษาอังกฤษ ตอนนั้นว่าสิไปเมืองนอกเมืองนากันเด้ ว่าสิไปทำงานเมืองนอก ก็เลยไปจ้างเขาสอนภาษาจีนกลางกับสอนภาษาอังกฤษนี่ล่ะ ภาษาจีนกลางก็ได้ตั้งแต่งออึมฟาซันฟู พี่น้องเอ้ย <laughs> เรียนภาษาจีนกลางนำ ปานหัวเจ้าของดี ฟาดสองภาษา <laughs> เลยบ่ไปฮอดไสมาไสเลย ผลสุดท้ายได้มาเป็นแม่บ้านอยู่เมืองไทยคือเก่า สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ให้ครูมาสอนภาษา จ้างครูมาสอนให้ ก็ยังบ่ไปบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนั้นล่ะ พองูๆ ปลาๆ พอได้นั่นจักหน่อย <laughs> เก่งค่ะ หนูยังบ่ได้เลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ คันมีเงินป้าเดือนว่าสิไปเรียนเพิ่มอยู่ ป้าเดือนอยากเว้าภาษาอังกฤษได้เบิดซุโต สิได้สื่อสารกับพี่น้องได้ หวัดดีค่ะ ป้าเดือนไปเบิ่งช่องผู้หนึ่ง แต่ก่อนนี่ป้าเดือนไปเป็น FC เพิ่นตั้งแต่สมัยเพิ่นเข้ามาเป็นช่องใหม่ๆ เดี๋ยวนี้คนติดตามลาวล้านกว่าแล้ว แต่ก่อนนี่ลาวเว้าภาษาอังกฤษบ่เก่ง เดี๋ยวนี้ลาวเว้าเก่งเก่ง ลาวไปถ่ายคลิปทุกประเทศเลย